กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมชม BeaMZilver นะครับได้เวลาเปิดซีรีส์เดิมครับแต่ว่า อี พี ใหม่ ชื่อใหม่น้องสบายดีนั่นเองนะครับผม ใน อี พี นี้เราจะให้น้องสบายดีทำงานในด้านผู้รักงานสบายนั่นเองนะครับผมเฮ้ยอันนี้หมูแดงเฮ้ยไม่ใช่หมาแดงหมาใครวะ <laughs> เดินผ่านหน้าบ้านเราไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหางานกันเลยนะครับว่าจะเจองานผู้รัก ความสบายหรือเปล่าเริ่มหางานผู้รักงานสบาย ตำแหน่งเด็กถึง ถือถุงไม้กอล์ฟจัดเลยดีครับผมรับงานกันเลยนะครับอ่าเอาไปรีไซเคิลให้เรียบร้อยตอนนี้นะครับเราก็ได้งานมาแล้วนะครับเด็กถือถุงไม้กอล์ฟนั่นเอง วันวันนี้วันหยุดพอดีเลยเหรอห้องอาบน้ำเราจะเป็นแบบว่าเราใช้งบทั้งหมดที่มีสร้างบ้านไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเงินอยู่สิบสองบาทซึ่งอ่ามีเพื่อนบ้านมาครับต้อนรับทุกคนเลยอาบน้ำเสร็จพอดีตัวหอมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับจ้า อยากกินอะไรหรือเปล่าตังค์หมดไม่ใช่ปัญหาครับเรามีคอมพิวเตอร์ ขายกินก่อนนี่ครับ <laughs> แล้วก็กล่องเก็บแมลงนะครับที่เราหาแมลงกันเมื่อต้นคลิป หิวไหมเพื่อนอันนี้ไงมีมีมีของกินให้ นี่ขนมปังปิ้งตอนเช้า กินก็ได้เลยนะครับพอดีว่าบ้านเรานั่งได้แค่สองที่ กินแล้วก็รบกวนเก็บจานด้วยครับแขกทั้งหลายคนนี้ใครอะโรเบิร์ตคิมนะครับแล้วก็ทาร่าแคทสวัสดีนะจ๊ะ ใครมาหน้าบ้านเราอีกอะ สวัสดี บัณฑิตเฮ้ยนายอ้าวไม่เป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่รู้แหละเฮ้ยทำไมถือจานอย่างนั้นนะ เราเป็นเพื่อนกับพี่คิมดีกว่าครับผมเพิ่มเพื่อนเฮ้ยมาเสียแล้วเหรอทำตั้งแต่เช้าแล้วมันบ่ายสามแล้วขออภัยนะเพื่อน บ้านเหม็นเลยทีเดียวไม่เป็นไรครับขอนั่งคุยกับพี่คิมเข้าไปก่อนแล้วกันเพิ่มความสัมพันธ์มีเพื่อนตั้งแต่ อี พี แรกตำแหน่งงานแรกยิ่งดีนะฮะ การันตีเลยพวกนี้น้องสบายดีไปทำงานและจะต้องเลื่อนขั้นอย่างแน่นอนเยี่ยมครับผมได้เป็นเพื่อนกับพี่คิมแล้วทำความสะอาดจานเลยอ้าวพี่ทาร่ากลับแล้วเหรออันนี้ใครอ่ะน้องอาหาร คอสโมคอสเฮ้ คุ้นๆ ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับผม <laughs> น้องอาหารแล้วเนี่ยใครจำน้องอาหารได้บ้างนะครับน่าจะ เป็นตระกูลเป็นเป็นทายาทบ้านคอสโมคอสนะครับในตระกูลไลฟ์เราปะเออนะครับดูไลฟ์ย้อนหลังในบ้านแดงได้นะจ๊ะ เออโอเคมาเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับแต่งตัวอย่างเฟี้ยว เอ้าพี่ทาร่าก็ยังอยู่นี่นี่อยู่เออ ทำไมเป็นเพี้ยนอยู่นี่นี่ <laughs> อ่ะนั่งคุยกันก่อนครับ เพิ่มเพื่อนไปเลยครับตอนนี้มีเพื่อนเยอะยิ่งดีครับทุกคน อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเยอะๆเยอะๆส่วนพี่ทาร่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ พูดคุยอ่ะ ในบ้านเราบีมเหมือนยังแต่งไม่ครบครับเพราะงบหมดก่อนนะครับก็อยากเพิ่มรูปภาพรูปวาดอะไรนิดหน่อยอ่ะ สภาพแวดล้อมบ้านเราไม่มีเลยนะครับไม่มีต้นไม้ได้จังไหนกัน เอ่อโอเคครับประมาณตรงนี้เนาะ อยากได้ชั้นหนังสือมาสักหนึ่งชั้นครับเอาของถูกก่อนแล้วกันเพราะตังค์จะหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ไปทำงานวันแรกกันแล้วเว้ย มาครับ อี พี แรกมีเพื่อนสามคน ก็แจ๋วนะครับ รีบครับรีบมีเพื่อนกันเลยเอ้าพี่ทาร่ากลับไปแล้วเหรอ มีคนมานั่งเล่นชิงช้าหลังบ้านเรานะครับ นี่ไงพี่ทาร่าอยู่นี่เขาไม่ยอมคุยกับเราอะเขาไปคุยกับคิมอะคิมหล่อกว่าเราใช่ไหมคุณพี่ อ่ะคุยก่อน <laughs> เหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะเนี่ยเหมือนพี่แก ไม่อยากคุยกับเราครับ นั่นก็ไม่เป็นไร มาทุกคนเดี๋ยวทำอาหารเย็นให้กิน เราก็หิวละเดี๋ยวต้องเตรียมนอนแล้วครับเที่ยงคืนแล้วนี่หว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนอนเลย เพื่อนๆกลับบ้านกันกันได้แล้วนะ <laughs> ถ้าหิวก็กินนะครับ อ่ะนั่งคุยกับพี่ทาร่าเออถ้านั่งกินข้าวคุยไปด้วยเขาคุยกับเราดีเว้ย อ่าเดี๋ยวจะนอนหลับแล้วนะครับไว้เจอกันเพื่อนๆ คุณคิมโรเบิร์ตเจอกันเดี๋ยวอาบน้ำก่อน เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็นอนนะครับพรุ่งนี้ตื่นทำงานตีห้าเลยเหรอเฮ้ยทำไมทำงานตีห้าเลยอะ เด็กถือถุงไม้กอล์ฟทำตีห้าโอเคขอนอนก่อนแล้วกัน อีกหนึ่งชั่วโมงรถจะมารับแล้ว รถรับตีสี่ดิ โอ้ my god รถมารับนะครับ นี่ ไปเลยครับ ไป <laughs> โอเคครับ อี พี แรกไปทำงานวันแรก ของผู้รักงานสบายนะครับเป็นเด็กถือถุงไม้กอล์ฟนะครับผมอ่ะมาดูรายละองละเอียดกันนะครับผมทำงานอาทิตย์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมหยุดจันทร์เสาร์นะฮะ ได้เงินต่อวันอยู่ที่หนึ่งสองหกเหรียญซิมูเลออนรายได้ต่อสัปดาห์อยู่ที่หกร้อยสามสิบซิมูเลออนนะครับพลังงานลบสี่สิบขับถ่ายลบสี่สิบสุขอนามัยลบสิบห้าสังคมเพิ่มมายี่สิบนะครับความหิวลบยี่สิบนะความสนุกลบสิบห้าและความสุขสบายลบสี่สิบเลยนะครับว้าว ก็เป็นตำแหน่งงานหนึ่งตำแหน่งงานแรกนะครับก็จะลดเยอะลบเยอะนิดหน่อยนะสำหรับตำแหน่งเด็กถือถุงไม้กอล์ฟในอาชีพผู้รักงานสบายนั่นเอง นะครับผมเลิกงานสิบโมงเช้ายังไม่ได้นอน เหงาเลยแฮะ อาจจะต้องจ้างพ่อบ้าน เออรู้จะเลี้ยงหมาดิ <laughs> หมาใครวะเนี่ยน้องแสงสกาวโอ้โหชื่อน่ารักมากครับน้องแสงสกาว โอเคฮะเลิกงานแล้วเลื่อนขั้นไหมจ๊ะ ในวันแรกเลื่อนขั้นเลยนะครับผมเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตำแหน่งระดับที่สองนะจ๊ะพนักงานปั๊มเวลาทำงานพอใช้ได้ค่าตอบแทนค่อนข้างต่ำบางครั้งคุณจะพบว่าตัวเองมีอาการปวดหัวแปลกๆเพราะควัน แหมแต่คุณก็มีเค้กของว่างและชั้นวางนิตยสารอยู่แค่เอื้อมนะเอาเลยโบนัสสามร้อยแปดบาทง่วงดินอนก่อนแล้วกันครับ <laughs> เลื่อนขั้นอย่างไวต้องการทักษะกลไกเพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดนั่นเอง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องสบายดี นอนหลับก่อนนะครับตื่นแล้วเหรอเนี่ยความสนุกไม่ค่อยมีเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับ นั่งฉิงช้าน่าจะได้ความสนุกเพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ อ่า โอ้พอๆกับเล่นเกมเลยปะ เล่นเกมได้ความสนุกสิบนะครับแต่เป็นฉิงช้าได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดนะครับโอ้ แต่ว่าถูกกว่าตู้เกมครับไม่เป็นไรเล่นไปก่อน จะพังไหมเนี่ย เสียง เอส อาร์ น่ากลัวมาก <laughs> พอใช้ได้อยู่ครับเล่นถึงเย็นเลยนะ ยังไม่ได้เก็บชามเลยอ่ะ บ้านเราไม่มีโทรศัพท์บ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อสักหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ โทรศัพท์ติดผนังหน้าบ้านประตูเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจ้างพ่อบ้านไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อ หรือเป็นแม่บ้านดีนะแม่บ้านแล้วกันครับ <laughs> ใครอ่ะ เอ่อชื่อนั่นไงเอ้าวรวรรณแฮนบี้เหรอวรวรรณนะครับตอนแรกเรานึกว่าเป็นใครนะจำไม่ได้แล้วจารุวรรณเหรอ <laughs> วันเหมือนกันใครโทรมา อ๋อเพื่อนคิม ไม่ว่างอะตี ต้องการทักษะกลไกหนึ่งหลอดน่าจะอ่านได้จากหนังสือตู้หนังสือนะครับอ่านอ่านก่อนเลยแล้วกัน ทำงานสี่ทุ่มเลิกตีสามเป็นพนักงานพนักพนักงานปั๊มเอ้าทำเลยเหรอ <laughs> โอ้ทำคืนนี้เลย เฮ้ยไม่งั้นเราก็น่าจะอ่านตั้งแต่เมื่อตอนเลิกงานเมื่อเย็นแหละ ไปทำงานคืนนี้เลย <laughs> ยังอ่านไม่เสร็จโอเคครับไปทำงานแล้ว และนี่คือเนื้อเรื่องเนื้อราวของพนักงานปั๊มนะครับผมทำงานอาทิตย์อังคาร พุธ ศุกร์เสาร์หยุดจันทร์อังคารเอ้ยหยุดจันทร์พฤหัสนะครับผม ได้เงินต่อวันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เหรียญรายได้ต่อสัปดาห์อยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับผมพลังงานลบสี่สิบขับถ่ายลบสี่สิบนะครับสุขอนามัยลบสิบห้าสังคมเพิ่มมายี่สิบ ความหิวลบยี่สิบความสนุกลบสิบห้าและ ความสะดวกสบายลบสี่สิบนะครับผมเหมือนจะเท่ากับตำแหน่งแรกเลยนะ การลบกันอะไรแบบนี้นะครับอ่ะกอเวลาไปเลิกตีสามใช่ปะทำสี่ทุ่มเลิกตีสามเออ นะรอนะครับไม่รู้จะมีคำถามอะไรให้เราตอบหรือเปล่านะจ๊ะ โอ้ได้ทำงานรัวๆเลยนะครับ อาจจะยังไม่เลื่อนขั้นนะเพราะว่าทักษะเรายังไม่ครบนะครับ <laughs> ถ้าเกิดจะมานั่งทำเออเผื่อแบบพวกนี้จะได้เลื่อนขั้นกลายเป็นว่าทำงานเลยคืนเดียวกันที่เราได้ เลื่อนขั้นใหม่นะครับผมอ่ะกลับมาอ่านต่อ เนี่ยเลยนิดเดียวแล้วเนี่ย <laughs> ไม่งั้นก็จะเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเดี๋ยวทำข้าวกินหน่อยเป็นอาหารเช้าแล้วนะ แล้วเราก็ต้องไปทำงานสี่ทุ่มวันพุธนะครับโอเคตอนนี้ก็ยาวๆอยู่ได้ ยันเช้ายันบ่ายนะครับนอนประมาณสามโมงเย็นยังได้เลยเพราะเราตื่นทำงานสี่ทุ่มเออ นะอิ่มเปล่า อิ่มนิดหน่อยครับ นี่อันนี้คือยูนิฟอร์มของตำแหน่งอะไรนะพนักงานปั๊มเหรอ นะครับนี่คือตำแหน่งพนักงานปั๊มเป็นยูนิฟอร์มแบบนี้นะครับ นี่รองเท้า sneaker นะ นี่ยังรอเราเอากัน <laughs> แต่ว่าเราจะมาต่อกันใน อี พี หน้านะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์นี้กันนะครับผมก็รอชมกันยาวๆนะครับผมสำหรับเดือนใหม่อาชีพใหม่นะครับเจอกันทุกเดือนนะจ๊ะ นะครับผมเดือนนี้ เดือนแห่งความรักก็เจอกับน้องสบายนะครับผมประกอบอาชีพผู้รักงานสบายนะจ๊ะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับน้องสบายดีโอเค